เนี่ย
ไหนตัวนี้เหรอ
เออ
ได้ได้ได้
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เพื่อน
กัดช่วยหน่อยกัดเข้าซ้ายกัดเข้าซ้ายยิงยิงยิง
เฮ้ยตัวเองเขาอยากกินส้มตำอ่ะ ไปกินส้มตำกันไหม
เขาก็อยากกินเหมือนกันเขาอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะ
แต่วันนี้วันอาทิตย์นะร้านประจำเราปิดอ่ะ
เอองั้นเอาไงดีอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ ไปตลาดไหม
เอองั้นเรามาทำกันเองไหม
เออไปปะปะ
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดพาเจริญไง
แล้วเป็นตลาดแบบไหนอ่ะ เป็นตลาดปัจจัยการผลิตไง
อ๋องั้นเราไปดูกันเลย
เราไปซื้อของกัน
ตลาดปัจจัยการผลิตคืออะไรอ่ะ
ตลาดปัจจัยการผลิตก็คือตลาดที่นำสินค้ามาขายให้ผู้ผลิตนำไปขายต่อให้ผู้บริโภคอีกทีนึง
อ๋อ เก็ตละ
นี่ไงมะละกอ รู้ละยกตัวอย่างร้านส้มตำไงที่ว่าแม่ค้าจะซื้อวัตถุดิบจากตลาดเพื่อมาทำส้มตำให้เรากินอีกทีนึงเรียกว่าตลาดปัจจัยการผลิตไงล่ะ
ใช่ใช่
ตลาดปัจจัยการผลิต คือตลาดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายปัจจัยการผลิต ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการผลิตสินค้าและบริการ เช่น ที่ดิน แรงงาน ทุน และผู้ประกอบการ โดยตลาดนี้ต่างจากตลาดสินค้าและบริการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขายสินค้าสำเร็จรูป
นี่น่ากินอ่ะ
ตลาดนี้ของเยอะมากเลยเนาะ
เออของเยอะเลย
นี่ Sa Ra หรือเปล่า
อ้าว Sa Ra สวัสดี
ดี
มาทำอะไรอ่ะ
มาซื้อของแน่ๆอ่ะแล้วพวกเธออะมาทำอะไร
เราก็มาซื้อของเหมือนกัน
ตลาดที่นี่ของสดมากเลยนะ
เนาะของก็เยอะด้วย
ผักเยอะด้วย
ใช่อยากกินสลัดอ่ะ
เอออยากกินเหมือนกัน
น่ากินเนาะเดี๋ยวค่อยขอมาซื้อแล้วกันนะ
ครับผม
ที่นี่ใช่ตลาดปัจจัยการผลิตหรือเปล่า
ก็ใช่นะ
ก็ใช่นะ เพราะว่าที่นี่ก็ครบตามหลักปัจจัยการผลิตสี่ประเภทเลย
แล้วปัจจัยการผลิตสิบประเภทมีอะไรบ้างหรอ
อืมปัจจัยการผลิตเนี่ยประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นแรงงาน แรงงานของที่นี่นะก็จะเป็นคนที่เข็นผักส่งผักเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมาให้พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการได้ขาย
สองอ่ะที่ดินอ่ะจะเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งน้ำป่าไม้ แล้วก็แบบพื้นที่ตลาด
ส่วนสามใช่ไหมก็คือทุนทุนของแม่ค้าใช่ไหมก็ส่วนมากก็จะเป็นค่าค่าแผงผักค่าผักค่าสัตว์เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยพวกหมูไก่เนื้อวัวประมาณเนี้ย
และสุดท้ายก็คือผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็คือ คนที่มีความสามารถในการจัดการ แล้วก็แบบรับความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาแบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจในการขายของต่างๆอะไรอย่างนี้เอง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เนาะ get แล้วเนาะ
ไปซื้อของ
ได้ไปซื้อของต่อ
แล้วอย่างนี้พ่อค้าแม่ค้าเขารับของมาจากไหนกัน
อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปถามพ่อค้าแม่ค้าแล้วล่ะ
ไปเราไปถามกันเลยไป
ที่ร้านนี้น่ากินงั้นเราถามร้านนี้นะ พี่ขาพอดีหนูอยากทราบว่าของที่พี่รับมาเนี่ยเอ้ยของที่พี่ขายเนี่ยรับมาจากที่ไหนเหรอคะ
อ่าอย่างผักสลัดเนี่ยค่ะจะปลูกเองแต่ว่าของบางอย่างที่เป็นแบบที่เราปลูกไม่ได้พวกแครอทพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะซื้อตลาดสดมากกว่า
อ๋อแล้วพวกน้ำจิ้มน้ำซอสล่ะคะวัตถุดิบส่วนใหญ่ได้มาจาก
อ่า ส่วนมากจะซื้อที่แมคโคร
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้ออะไรไหม Sa Ra
งั้นอยากกินอะไรโอ้ อะไรที่ไหน
อ้อน
เอานี้ เอาอันนี้ค่ะ ใช่ โอเค
เท่าไหร่สี่สิบห้าค่ะอาจารย์
ปัจจัยการผลิตหลัก ๆ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ที่ดิน รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ ป่าไม้ แร่ธาตุ ผู้ขาย เจ้าของที่ดิน ผู้ซื้อ ธุรกิจที่ต้องการใช้ที่ดินเพื่อผลิต สอง แรงงาน แรงกาย แรงสมองของมนุษย์ทั่วไป ผู้ขาย แรงงานหรือบุคคลทั่วไป ผู้ซื้อ บริษัท นายจ้าง สาม ทุน หมายถึงสิ่งที่ใช้ในการผลิตต่อ เช่น เครื่องจักร โรงงาน เงินทุน ผู้ขาย นักลงทุน ผู้ให้กู้ ผู้ซื้อ ธุรกิจ ผู้ประกอบการ สี่ ผู้ประกอบการ คนที่รวมปัจจัยต่าง ๆ เข้าด้วยกัน เพื่อผลิตสินค้า บริการ
และนี่คือตลาดปัจจัยการผลิต